สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ยายเอียด ได้กบมาพี่น้องนะคะ ไปตลาดได้กบมา3ตัวนะคะ ยายเอียดจะมาหมักนะคะ พี่น้องนะคะยายเอียดจะมาหมักแซ่บๆอร่อยอร่อย แล้วก็ย่างนะพี่น้องเนาะ ย่างแซ่บๆหอมๆกินกับข้าวเหนียวตอนเช้าๆ แล้วก็ตำบักถั่วหรือว่าตำบักหุ่งนะพี่น้องเนาะนะคะ เดี๋ยวยายเอียดจะหมักก่อนนะคะเฮาสิหมักไว้นะคะ พี่น้องแล้วก็จะ เอามานึ่งกินตอนเช้ากันนะคะ มาดูมาชมกันนะคะยายเอียดจะเอาไปย่างไฟ เตาถ่านร้อนๆนะคะ มาดูด้วยกันนะคะ มานะคะยายเอียดจะพามาหมักกบพี่น้องนะคะ เราสับกระเทียมไว้แล้วนะคะ สับกระเทียมไว้แล้วนะคะ ใส่กระเทียมลงไป หมักคือหมัก เนื้อหมักหมูทั่วไปนี่แหละนะคะ พี่น้องหมักรสชาติใดเขาก็เอาใส่นะคะ เดี๋ยวก็จะหมักทิ้งไว้1 คืนนะคะ ตอนนี้ก็ตอนเย็นนะคะเดี๋ยวก็จะหมัก เอาไว้ย่างตอนเช้านะคะ อันต่อไปนะคะเดี๋ยวก็จะมาใส่ ผงปรุงรสจักน้อยนะคะ พี่น้อยผงปรุงรสจักน้อยนะคะ ผงปรุงรสนะคะ เอาซอสมาซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวจักหน่อยนะคะ ต่อไปก็ เกลือนะคะ เกลือนะคะ เกลือนะคะพี่น้องนะคะ เพื่อความนัวเริกนัวเริก กินกับเหนียวนะพี่น้องเนาะกินกับผักกินกับข้าวเหนียวกินกับตำบักถั่ว ตำบักหุ่งเฮานะคะ ต่อไปก็แป้งนัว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  นัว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  ต่อไปก็จะใส่ พริกไทยใส่พริกไทยป่นด้วยนะคะ เพื่อความหอมนะคะหอมหอมกลุ่มเลยนะคะพี่น้อง เวลาเขาย่างเวลาเขาย่างมันจะหอมกลุ่มเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะพามาหมักแบบนี้แหละนะคะ หมักนัวหมักนัวย่างไฟอ่อนๆนะพี่น้องเนาะย่างเตาถ่านเฮานะคะ ย่างเตาถ่านไฟอ่อนๆพรุ่งนี้เช้า กินกับข้าวเหนียวไหม้ห่อนๆกับตำบักถั่วตำบักแตงตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะอีสานบ้านเฮานะคะ กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะ แค่นี้ก็อิ่มแล้วอร่อยแล้วนะคะ เรามาดูตอนที่ยาย ย่างหอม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 กินกับข้าวเหนียวร้อนๆตอนเช้านะคะ นี่นะคะนี่นะคะ นี่นะคะ ยายสิพามาตำบักฮุงพี่น้องตำบักฮุงแล้วก็ตำบักทั่ว วันนี้เราจะตำสองตำนะคะ เพื่อจะกินกับปิ้งกบ กับข้าวเหนียวใหม่ร้อนๆนะคะ ตอนเช้าๆบรรยากาศอยู่ในสวนนะคะ เดี๋ยวมาดูมาชมมากินส้มตำกับยายนะคะ กับปิ้งกบด้วยพี่น้องเด้อนะคะ มามาค่ะมานะคะ แซ่บๆแซ่บอีสานบ้านเฮากินกับหยังก็แซ่บนะพี่น้องเนาะ มากินน้ำกันค่ะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับยายเอียดนะคะตำบักหุ่งตำบักถั่วปิ้งกบพี่น้อง ปิ้งกบตอนเช้าเช้าอากาศหนาวหนาว อยู่ในบรรยากาศสวนนะคะ บรรยากาศสวนบ้านยายเอียดสวัสดีค่ะ ผัก กินกับ ส้มตำเนาะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวกับยายละเอียดนะคะ ในสวนบรรยากาศดีๆ ตอนเช้าเช้าพี่น้องอากาศดีมากเลยนะคะ อยู่ท่ามกลางบรรยากาศบ้านยายนะคะ มามามา มากินข้าวกันค่ะพี่น้องมา ไม่ต้องเว้าหลายยายห่าง มากินกันเลย ข้าวเหนียวใหม่ห่อนๆยามมื้อเช้าค่ะ มามามา ข้าวติดมือต่อ <laughs> ข้าวติดมือ นี่นะคะเอาน้ำมันจากกบนี่แหละมาทามือพี่น้องกันเขาก็ติดมือเนาะ มาค่ะมา ข้าวไหม้ข้าวเหนียวห่อนๆกับยายเอียดค่ะ พี่น้องมา มามามา กบกบกบอบอบ นี่เขาก็ปิ้งกบพี่น้อง ปิ้งกบปิ้งกบตัวใหญ่ๆเนื้อเยอะๆ แบบ ตำบักหุ่งใส่บักกอก ตำบักหุ่งน้ำตำบักถั่วน้ำ มาค่ะ ปิ้งกบตำบักหุ่งตำบักถั่วในบรรยากาศ ในสวนนะคะ อากาศตอนเช้าหนาวหนาว หมักพอดีพอดีแซ่บพี่น้องนะคะ ตำถั่วก็แซ่บ ตำบักหุ่งก็แซ่บตำถั่วก็แซ่บพี่น้องมากนะคะ ตำบักถั่ว ปิ้งกบ เข้ากันว่ามันยังพี่น้อง อีสานบ้านเฮาเนาะ กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ กินอาหารเพื่อสุขภาพ กินอาหารอีสานบ่อ้วนเด้อพี่น้องนะคะดีต่อสุขภาพเราด้วย เพราะว่าทุกอย่างก็คือสมุนไพรนะคะ ทำไมห่อนๆ ปิ้งกบปิ้งกบปิ้งกบหอมหอม ตำถั่วแสบก็ตำบักหุ่งบาดเนี่ย คุยคุยคุยใส่บักกอกน้ำพี่น้อง จานละ2 หน่วยบักกอกจานละ2 หน่วย ขอบคุณนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศพี่น้อง ต้นไม้ หลากหลายชนิด ละเอียดเอามาปลูกนะคะ ขยายพันธุ์เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ชื่นชมผลงานตัวเองเนาะ อยู่ในสวนเรานี่แหละพี่น้องบรรยากาศไม่ได้ซื้อได้หานะคะ ไปกินข้าวข้างนอกบางทีบรรยากาศเราได้ซื้อนะพี่น้องนะคะ ของยายเอียดไม่ต้องซื้อต้องหานะคะบรรยากาศดีมากดีสุดๆด้วยนะคะ ไม่ใช่ดีธรรมดานะคะดีสุดๆดีต่อสุขภาพร่างกายของเรานะคะ เราอายุเยอะแล้วนะคะพี่น้อง เราก็ต้องหมั่นดูแลตัวเองและรักษาสุขภาพเนาะให้แข็งแรงตลอดเวลากินอาหารดีมีประโยชน์ ขอบคุณนะคะ ที่มารับชมนะคะขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ มา ย่างกบย่างกบปิ้งกบปิ้งกบขอบคุณค่ะ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปเมนูดีๆเด็ดๆกับยายนะคะ มากินข้าวกันต่อค่ะ